เอาละครับ สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Fruits นะครับ อยู่กับผม First นะ ในช่อง BCROBLOX นั่นเองนะครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวนะครับ ผลปีศาจนะครับ มีชื่อว่าผลบากินั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ผลเนี้ยมันมีราคาอยู่ที่ สามหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่งมันไม่ได้แพงนะ แต่ว่าผลเนี้ยผมสุ่มได้มาเฉยๆครับ ก็เลยคิดว่า เอ้ย เออ skill มันดีเว้ย ลองเอามาใช้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการฟาร์มนะครับไปถึงเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบสอง นะ ส่วน mastery ก็ แปดสิบ นะครับ ตอนนี้ skill ครบแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ skill กันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า เริ่มต้นจาก skill Z ก่อนแล้วกันนะครับ ความชำนาญหนึ่งนะ นี่ skill นี้สามารถง้างชาร์จได้นะครับ อ่า แล้วก็ยืดตัวออกไปนะครับ ไอ้เจ้าตัวบากี้เนี่ยคือสามารถ อ่า แยกชิ้นส่วนนะครับ ตัวเองได้นะ ซึ่งท่าแรกเนี้ย ถ้ามองเผินๆเนี่ย ก็แอบคล้ายลูฟี่เหมือนกันนะ เออ ยางยืดนะครับ แอบคล้ายแอบคล้าย อ่า ส่วนท่าที่สองนะครับ ความชำนาญ ยี่สิบ นะครับ นี่ ท่านี้จะเป็นแยกส่วนตัวเองนะครับ แล้วก็โจมตี ต่อไปท่าความชำนาญ ห้าสิบ ครับ ก็จะเป็นการต่อยแบบนี้นะครับ ซึ่งท่านี้มันกดชาร์จได้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะชาร์จให้ดู รอ cooldown แป๊บหนึ่ง อ่า นี่ครับ ท่านี้จะเป็นชาร์จต่อยแบบนี้นะครับ ซึ่งเอาตรงๆก็แอบคล้ายๆลูฟี่อีกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าท่าสุดท้ายเนี้ยความชำนาญ แปดสิบ ผมชอบมากครับ ก็คือท่านี้ นี่ เป็นท่าแบบว่ายน้ำนะครับ แล้วก็สามารถบินได้นั่นเองนะ เอาง่ายเลยคือเปลี่ยนร่างกายตัวเองนะครับ ให้เป็นใบพัดนั่นแหละ แต่ว่าท่าเนี้ยไม่สามารถโจมตี monster ได้นะครับ ก็คือเอาไว้ใช้บินข้ามเกาะหรือว่าบินหนีนั่นเองนะ อันนี้คือผมชอบมากเลยนะครับ ผมก็เลยเออเฮ้ย เอาเป็นผลนี้แล้วกัน จริงๆอ่ะอยากจะเล่นพวกผลพระอ่า หรือว่าผลเสืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาเล่นๆกันนะครับ แต่ว่าสุ่มไม่ได้นะครับ ก็เลยคิดว่าเออเล่นผลนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆตอนแรกเนี่ยผมจะเล่นแบบอ่าอยากเป็นโซโล่เห็นไหมนี่ผมมีสามดาบแล้ว แต่ว่าดาบเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันหายังไงนะครับ ส่วนใหญ่ผมข้ามเกาะมาเนี่ย ผมก็ซื้อตามเมืองนะ ซึ่งก็เลยคิดว่าเอ้ย เล่นเป็นสายผลปีศาจดีกว่านะครับ น่าจะฟาร์มไวกว่านั่นเองนะสำหรับเจ้าผลบากินะครับ ผมก็ค้นพบอีกอย่างหนึ่งคือมันมีข้อดีคือไม่แพ้ทางสายดาบนะครับ หรือว่าชนะทางสายดาบเลยนะ อย่างเช่น monster ที่ถือดาบอย่างเงี้ย หรือว่าผู้เล่นที่ถือดาบจะไม่สามารถโจมตีเราได้นะครับ อันนี้คือผมชอบมาก อ่าเดี๋ยวผมจะลองตี monster นะครับ อ่า ที่ถือดาบนะ เนี่ยคือมันไม่สามารถทำ damage กับเราได้ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ผมมองว่าทำให้ผลบากี้เนี้ยมันฟาร์มดีนะครับ เออ เฉพาะกับ monster ที่เป็นประเภทดาบนะ คือเรายืน chill เลยฮะ เนี่ยยืน chill เลย แล้วก็ฟาร์มครับ อ่า นี่ชอบมาก ก่อนหน้านั้นนี่ผมใช้เป็นผลระเบิดนะครับมีน้องคนนึงให้มานะเป็นคนไทยนะครับในเกม ซึ่งผมก็รู้ว่าผลระเบิดนี่โคตรกากครับแต่ก็ต้องขอบคุณน้องคนนั้นมากที่ อ่าเอาผลระเบิดมาให้ผมนะครับถือว่าเป็นน้ำใจแล้วกันเออเขาเอามาให้นะแต่ตอนนี้ผมก็ลอง เปลี่ยนผลมาเรื่อยๆครับอ่าจนมาทั้งเจอผลบากินี่แหละซึ่งมันรู้สึกว่าเออสนุกดีนะครับก็ลองฟาร์มไปสัก สักระยะหนึ่งก่อนนะครับอาจจะเปลี่ยนผลอื่นถ้าสุ่มได้ผลดีกว่าก็อาจจะเปลี่ยนนะครับประมาณนี้ เนี่ยต่อยแรงนะนะ เนี่ยผมชอบมากท่านี้ต่อยแรงมากหลักๆก็คือใช้แค่สาม skill นะฮะเออ skill สุดท้ายเราก็ใช้ บินจุกอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ค่าพลังนี้ผมอัพผิดด้วยนะมีอัพพลังดาบกับเอ่อโจมตีระยะประชิดไปด้วยนะครับแต่ตอนนี้ที่ผมคิดไว้ก็คือน่าจะเล็งพลังผลปีศาจเป็นหลักนะครับอ่าแล้วก็พลังป้องกันคือเอาเลือดนะมาสองทางนี้นะครับ ตอนนี้เราเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับผมก็ต้องทำ quest อ่าไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเกาะนี้น่าจะถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเราไปรับ quest หนึ่งร้อยสามสิบก่อนนะอ่า quest หนึ่งร้อยสามสิบนะครับเป็นการฆ่าบอสแค่ ตัวเดียวนะครับในปราสาทด้านในนะ นี่เลย บอสอะไรอ่ะ อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออ <laughs> แตกเลย เอาเดี๋ยวนะ กับบอสกับบอสนี่คือเราเราโดนโจมตีได้เหรอ เอาผมนึกว่า เราไม่สามารถโดนเอ่อ monster หรือบอสประเภทดาบได้เฮ้ยบอสตีเราได้ว่ะ เออไม่ได้ไม่ได้ฮะ คุณผู้ชมคือบอสตีเราได้นะผมก็จะยืนโชว์เลย วิวิวิเข้าครับเข้า หลบบอสไม่ได้ครับได้กับแค่ monster นะ นี่ อืมนึกว่าจะได้ฟาร์มสบายซะแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยมี skill ด้วยเหรอมี skill เหรอ อืมบอสสามดาบด้วยฮะ อ่าอย่าเพิ่ง หลบก่อนจู้ก่อนฮะ เออ อุ้ยโอ้โหมี skill ด้วยฮะ เออปั่นก่อน ขอต่อยที เออ อุ้ยบอสแม่งอย่างแรงอ่ะคุณผู้ชม โหโดน skill ทีผมหายเลยนะฮะ เฮ้ย โหดเกินไปเปล่าแต่ว่า quest นี่ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ อี พี สี่แสนกว่านะครับไปไหนละ มาแก้แค้นก่อน <laughs> แรงเกินอีเวดิ มา สู้ตายอยู่แล้วต่อย เออต่อยรัวๆเออ เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบห้าเลย เออขึ้นเยอะจะจัดนะครับ เดี๋ยวรับผลปีศาจต่อคือได้ผมจะผลปีศาจรัวๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาไล่พลังป้องกันนะ อ่ะเดี๋ยวเรารับ quest ต่อนะครับเล่นบอสเรื่อยๆนะอ่าแต่ดูเหมือนว่าเราจะต้องรอบอสเกิดด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวรอบอสเกิดแล้วกันหรือว่าย้ายเซิร์ฟดี ผมว่าย้ายเซิร์ฟน่าจะเร็วกว่านะฮะ เออเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟดีกว่า อ่ะตอนนี้ผมได้ทำการย้ายเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวเรามาฟาร์มบอสกันต่อนะฮะเออ นึกว่าจะหลบดาบได้แม่งไม่ได้ ท่าต่อยนี่แรงจริงฮะ อ่า ผมมั่นกับท่านี้มากๆคุณผู้ชม เอออย่าเพิ่งมาใกล้กู อุ้ยเกือบโดนนะฮะ หลบพ้นอยู่หลบพ้นอยู่เออโอ้โห ครึ่งหลอดอุ้ย ใจเย็นใจเย็น แรงเกินไปปะเนี่ย ขอชาร์จต่อยหน่อย เออ เราก็ต่อยแรงอยู่ อุ้ยเกือบโดนนะฮะ อุ้ยไม่ตายไม่ตาย เปี้ยงก็ให้ เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบแปดเลยนะฮะขึ้นเร็วอยู่นะ อี พี ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ารับ quest ต่อนะ ประเด็นคือมันต้องมารอบอสเกิดอะดิเออแต่ผมก็เลยแบบ เลือกที่จะย้ายเซิร์ฟในการฟาร์มดีกว่านะครับ เฮ้ยคุณผู้ชมผมได้ทำการย้ายเซิร์ฟมาครับเห็นผู้เล่นเขากำลังฟาร์มอยู่นะ ผมคิดว่าผมน่าจะ สู้เขาได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ย โอ้ยผลอะไรอ่ะโอ้ยแรงจัด เออ เรียบร้อยผลทรายหรือเปล่าเนี่ย ไอ้แค่แม่เข้ามาหากูก่อนเลย โอ้แตกเลยฮะยังไม่ทันได้เปลี่ยน skill เลยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บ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  ทุกอย่างมันต้อง แก้แค้นครับ เดี๋ยวนะอยู่ไหนอ่ะ เออโดนฆ่าไม่ทันตั้งตัวฮะ เอ อยู่ไหนนะ อ๋อนู่นฮะอยู่นู่น น่าจะเป็นผลทรายนะครับ อ่าผมต้องแก้แค้นก่อน แล้ว skill เราใกล้ด้วยนะ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยผลแม่งข้อเสียเปรียบ <laughs> คือ skill ผมใกล้เอ้ยสู้ได้อยู่สู้ได้อยู่คุณผู้ชม โอ้ย โอ้ยหืมปันเออเรียบร้อย <laughs> สู้ได้สู้ได้สู้ได้ สู้ได้ครับสู้ได้แต่ผลเราเสียเปรียบเพราะว่า ผลของเรามัน skill ใกล้ครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยฮะ แมงโบกทรายมาตายเลยครับ โอเค อันนี้เวลใกล้กันอยู่นะ เออเวลใกล้กันอยู่สู้ได้สู้ได้ โหแม่ง ต้องเอาคืนเอาคืน สกอร์สองหนึ่งเอาคืน เออ ผลทรายงั้นเลย บินหาดีกว่า อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่อยู่อยู่ เนี่ยอยู่แล้ว ต่อยต่อย นี่เรียบร้อย <laughs> แตกแตกไอ้ท่าต่อยเราแรงมากคือ ขอแค่เรา ได้เปิดก่อนนะครับผมว่าเดี๋ยวหลอกเข้ามาก่อน ให้เขามาอยู่ในยะของเรานะครับ บินมาแล้วบินมาแล้วผลทรายแน่นอน บินมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหต่อยไม่ทัน ต่อยไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวต่อยไม่ทัน โอ้โหมันก็บินได้เราบินหนีก่อน <laughs> บินหนีก่อนบินก่อน แต่ก็บินได้เหมือนกันฮะผลทราย อันน่า นี่ปั่นก่อนได้เปรียบ เออ ไป บินก่อนบินก่อนอย่าเพิ่ง บินก่อนบินก่อนเอ้ยมีมีแขกมาครับ วิตกน้ำโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเรียบร้อย skill มันไกลอ่ะ <laughs> skill มันไกลกว่าเดี๋ยวก่อน skill เรามันใกล้อ่ะ ปัน เออเอ้ยมาสองว่ะใช่ไหมเอาไม่ใช่ monster ครับ เออต่อยก่อน แม่งจุกมันจุกมันจุก บินกันฮะบินก่อนฮะ โหไม่โดนฮะ จุกดีจุกดีเอ้ยมันชาร์จมันชาร์จ ชาร์จ บินก่อน โอ้โห คิวมันล็อกเป้าดีมาก โอ้โหเรียบร้อยฮะ โอ้ สู้ยากอ่ะ เออถ้าถ้าเป็นคนเล่นเป็นอาจจะสู้ได้ครับแต่ว่า ผมไม่ชำนาญนะครับเอ่อ พี พี skill เขาได้เปรียบมากกว่าเห็นไหม อย่างมันต้องแก้แค้น พี่มาแล้ว เอ้ย มีใครดวลกัน เหมือนมีคนหนึ่งนะเออมีคนหนึ่งผู้ชม อันนี้ผลมืดปะเนี่ย น่าจะเป็นผลมืดฮะ โอ้โหหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยมีแขกไม่รับเชิญ โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับ โดนผลมืดแน่เลยฮะ skill มืดๆแบบนี้ แรงจัดๆนี่เหรอ อุ้ยโอ้โหคนนี้ตีไม่เข้า อันนี้ได้อยู่ โอเค ได้คิวครับแต่คนนี้ไม่น่าไหว <laughs> คนนี้ไม่น่าไหว ผลอะไรอ่ะ สายฟ้าซะด้วย อุ้ยโหผลดูไปแล้ว ทำไมมันมีแต่ผลดีๆกันวะ อ่าไอผลทรายไปไหนแล้วจะแก้แค้นผลทราย มันมีแต่คนโอ้โหมาสองครับ จัดกันแล้วครับด้านล่าง แตกครับ ผลมืดแตก คนนี้เก่งอะครับคนนี้เราสู้ไม่ได้นะคนที่ใช้ผลสายฟ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอออันนี้เราสู้ได้ โอ้โหแม่งดักรอเลย <laughs> แตกฮะ ผลอะไรอ่ะผลดำๆนี่คือผลเอ้ยผล warp หรือเปล่านี่มี skill warp ด้วย น่าจะเป็นผล warp นะครับ เออ แต่คนที่เป็นผลทรายน่าจะย้ายไปแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราออกไปฟาร์มเวลกันต่อดีกว่านะครับเกาะนี้น่าจะต้องหนึ่งร้อยห้าสิบนะเดี๋ยวเราจะไม่ได้ฟาร์มเวลกันพอดีนะฮะอ่ะตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการฟาร์มมาถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะมี quest ใหม่ขึ้นมานะครับคาดว่าเราจะต้องไปเกาะตรงนู้นนะครับ เจ็ดร้อยกว่าเมตรนะเกาะยังเป็นหมอกอยู่เลยนะฮะหุ้ยอะไรร่วงลงมา เอ้ยมีใครร่วงลงมาด้วยเหมือนเกาะลอยฟ้านะครับ มีน้ำตกด้วยนะอ่าน่าจะใช่เกาะลอยฟ้านะครับคุณผู้ชมอ๋ออันนี้เป็นเมฆเออเป็นเมฆครับ quest ที่เราจะต้องรับ อยู่ข้างบนฮะเจ็ดสิบหกเมตรแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาของเราเพราะว่า เรามีผลบากิอยู่ครับเออ <laughs> เราบินขึ้นไปเลยฮะ เออบินขึ้นไปเลย จริงๆผมว่าผลนี้ก็สบายนะถ้าเกิดเป็นผลที่บินไม่ได้ก็คงจะต้องแบบ เนี่ยเดินขึ้นไปค่อนข้างไกลนะครับ โอเคเฮ้ยใครอ่ะ ต้องเปิดศึกหน่อยเป้า อ๋อผมปิด พี พี อยู่นะครับ อ๋อผมปิด <laughs> เราปิด พี พี อยู่นะฮะเขาลงไปแล้วนะโอเคโอเค อย่าเพิ่งห้าวครับอุ้ยอุ้ย มีศัตรูอีกแล้วครับคุณผู้ชมเปิด พี พี ก่อนเนียนๆคิดว่าผมจะสู้ได้ไหมเอ้ยอย่าเพิ่งไป ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เขาไม่ได้เปิด พี พี เหรอ อ๋อเขาไม่ได้เปิด พี พี ป่ะครับ โอ้ผลอะไรอ่ะผลซันจิป่ะ เอ้ยท่าเหมือนซันจิเลยอ่ะ น่าใช่ผมว่าเขาปิด พี พี อยู่ ป่ะ อันนี้ใช่ไหมใช่ไหม อ่านี่ไงสกายบัณฑิตอยู่ชั้นล่างสุดครับ โหถ้าพูดถึงว่าเราบินไม่ได้นี่คือ ผู้ชมเราต้องเดินไปรับ quest คือสูงมากเลยนะ เออ รอก่อนสกายบัณฑิต มีปีกด้วยฮะ quest เราค่าเจ็ดตัวนะ อี พี สามแสนกว่านะครับ แต่ว่าเงินรางวัลน้อยมากเลย เจ็ดพัน เอง เออตามสบาย อย่า โอ้โหอึดชิบหาย อึดเกินไปหรือเปล่า แม่งอย่างอึดอะ มาที่ใหม่ทีก็อึดทีฮะ เอออืมแค่ไหนก็ต้องตาย เลเวลไม่ขึ้นนะฮะต้องน่าจะต้องผ่าน quest นะครับ โอเคนะผมปีศาจก่อนตอนนี้แสดงว่าตอนแรกฉาก bug หรือเปล่าเออญาติมาญาติมา อันแน่ คุณรอจะทำอะไรผมหรือเปล่า เออ คุณรอจะทำอะไรผมใช่ไหม โหไม่ค่อยเข้าเลยฮะ <laughs> ไม่ค่อยเข้าเลยฮะเออเรียบร้อยเออ ตัวแตก <laughs> เออผมเชื่อนะว่าเขาว่าดักรอผมผมก็ต้องเอาก่อนนะครับ สู้ไม่ได้ว่ะ โหเลยไม่ค่อยลดเลย เนี่ยขออีกสักที ขออีกสักทีขออีกสักที เออโอ้โหไม่เข้าเลยฮะ โอ้ชัดเจนเออ ไม่น่าหาเรื่องเลย โอ้ไม่เข้า <laughs> เอ้ยเขาไม่ตอบโต้ว่ะ เขาเขาไม่ตอบโต้คุณผู้ชม โอเคเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เราสู้ไม่ได้นะครับเออตีไม่เข้าเลยอ่ะเขาน่าจะเวลเยอะกว่าเราเท่าตัวนะครับ อย่าดีกว่า ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะลงมาซัดเรานะครับโชคดีที่ monster เป็นพวกประเภทดาบสบายได้ไงมาแล้ว นั่นไงผู้พิทักษ์คำเออเรียบร้อย อ่าครั้งนี้เท่าไหร่ ประมาณ สองพัน ได้ครับโอเคไปร้อยห้าสิบสี่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆหนูๆนะสำหรับ Roblox Fruits นะครับอ่ารีวิวผลปีศาจบากี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะส่วนตัวผมก็เป็นผู้เล่นใหม่นะครับน้องๆหลายคนอาจจะเล่นมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้ามาสอนพี่ได้นะครับอย่าลืมนะครับมาติดตามช่อง BCROBLOX กันด้วยนะครับเป็นช่องที่เพิ่งทำใหม่นะครับก็หวังว่าน้องๆหนูๆจะชอบกันนะครับในวันใดวันหนึ่งผมก็ต้องเทพขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะรีวิวผลปีศาจหลายๆแบบด้วยนะครับอาจจะมีคอนเทนต์ซื้อมาจงมาแจกน้องๆบ้างก็ได้นะครับก็อาจจะมีนะในช่วงหลังๆนะครับใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า